สวัสดีจ้าพี่สมพงษ์
ไอ้ที่ฉีดหนสองนี่มันข้าวตอนไอ้เขาเรียกหางปลาทูป่ะ
อ่าท้องใช่ไหมคะ
เออตอนท้องฉีดตอนที่เป็นหางปลาทูเหรอ
อ่าใช่ค่ะเริ่มท้องกลมๆเป็นหางปลาทูแล้วเริ่มท้องแล้วพี่ก็ไซส์สองกับสามเลย
อ่าอ่าอ่าครับครับ
อ่าบวกด้วยอะมิโนดอกนะ
อ่าอ่ากับเชื้อราน่ะกับเชื้อราปนกันฉีด
พี่พี่สมพงษ์พี่สมพงษ์อย่าลืมใส่ยาเชื้อราไปด้วยนะช่วงนี้ฝนมันตกตกไหมที่บ้านพี่อ่ะ
ครับ ตกตกทุกวันเลยยังไม่ฉีด
อ่ามาเข้าไปฝนมาเข้าไปฝนต้นหนาวแล้วพี่ใส่ยาเชื้อราไปด้วยนะ
อ่าเลยตอนนี้ยังไม่ได้ฉีดแต่ฝนมันตกอยู่เรื่อยไง
อ่าได้ได้พี่ก็หาจังหวะถ้าช่วงไหนฝนไม่ตกอ่ะพี่ก็ใส่นาลายเพิ่มด้วยสารจับใบไปไงฉีดปุ๊บมันก็ซึมกินได้เลยนะไม่ต้องกลัวฝน
อ่าอ่าใช่ใช่อ๋อ แล้วไอ้หางปลาทูใหญ่ฉีดได้ไหม
ได้ฉีดสูตรสองสูตรสามอ่ะฉีดจนกว่าข้าวเริ่มออกรวงแล้วไม่ต้องฉีดแล้วนะ
เอาพอข้าวโผล่แล้วไม่ต้องฉีดฉีดได้หางปลาทูเล็กหางปลาทูใหญ่นี่ฉีดได้
ไม่ต้องฉีดแล้วใช่ค่ะฉีดฉีดช่วงท้องกลมอ่ะนะ
อ่าอ่า
อ่าพอข้าวเริ่มออกแล้วก็ไม่ต้องฉีดแล้วนะ
ตอน อ่าก็เรียกหางปลาทูไงก็เรียกออกมานะอ่าอ่า
ใช่ หางปลาทูไม่รู้ปลาทูไหนไม่รู้ปลาทูไทยปลาทูมาเลปลาทูอินโดหรือปลาทูอินเดีย <laughs> มันมีหลายปลาทูนะพี่ทุกวันนี้ปลาทูนำเข้ามาหลายประเทศนะปลาทูโอมานก็มี
อ่าผมนึกว่าเป็นหางแบบเป็นหางโผล่มาท้องป่องๆไงนะอ่า
<laughs> ฉีดเลยสองสามเลยเริ่มแต่งตัวก็ฉีดได้เลยค่ะพี่สูตรสองสูตรสามบวกอะมิโนนะ
ครับครับโอเคโอเคผมก็ลืมอยู่เรื่อยผม
นะ ใส่ยาเชื้อราไปด้วย นะ
อ่าโอเคครับแค่นี้แหละ
มีอะไรก็โทรมานะจ๊ะ
ครับครับครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ